เราเวลาเห็นอะไร สัมผัสกับอะไรได้อะไรมานี่ เราจะคิดด้วยอวิชชา คิดว่าเขาจะเป็นนิจจังสุขขังอัตตา เราถึงอยากได้มาไงเพราะเราคิดว่าเขาเป็นสุขขัง คิดว่าได้เขามาแล้วจะให้ความสุขกับเรา ตลอดเวลา เป็นของเราอยู่กับเราไปตลอดเวลา แต่ถ้าลองศึกษาดูความเป็นจริงแล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือไม่ ไม่มีอะไรเป็นอย่างนั้นเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจัง พอมันเป็นอนิจจังพอมันเปลี่ยนไป มันก็เป็นทุกขังขึ้นมา มันเป็นทุกขังก็เพราะว่าเราไปให้เขา เป็นนิจจังไม่ได้สั่งเขาไม่ได้ สั่งให้เขาเป็นของเราเป็นอนิจเป็นนิจจังไม่ได้ เพราะเขาเป็นอนัตตา นี่แหละคือ ตัวที่ทำให้เรา คิดแล้วทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา เพราะเราจะคิดอยากให้สิ่งที่เรามีอยู่ สิ่งที่เราได้มาหรือสิ่งที่เรายังไม่ได้ ว่าเป็นนิจจังสุขขังอัตตานั่นเอง นี่แต่ถ้าเรามาศึกษาความจริงแล้วเปลี่ยนความ ความรู้ใหม่ ความรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นนิจจังสุขขังอัตตา มาเปลี่ยนให้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา พอรู้ว่าสิ่งต่างๆที่เรามีหรือที่เราอยากได้ มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันจะต้องมีวันเสื่อมมีวันหมด เมื่อมันเสื่อมมันหมดมันก็จะต้องทำให้เราทุกข์ มันจะต้องจากเราไปมันจะไม่ได้อยู่กับเราเป็นของเราไปตลอด ถ้าเรารู้ล่วงหน้าไว้ก่อน เราก็จะได้ถอนตัวออกจาก สิ่งต่างๆเหล่านั้นว่าไม่เอาดีกว่า ไม่มีสิ่งต่างๆเหล่านั้นดีกว่า มีแล้วจะต้องทำให้เราทุกข์มีไปทำไม ถ้ามีแล้วก็ต้องเตรียมตัวให้เขาจากไป เพราะไม่ช้าก็เร็วเขาจะต้องจากไปอย่างแน่นอน ถ้าเราพร้อมที่จะให้เขาจากไปถ้าเราปล่อยวางไม่ยึดไม่ติด ไม่ต้องการใช้เขา มาเป็นเครื่องมือให้ความสุขกับเรา เราก็จะไม่ทุกข์กับเขา เช่นร่างกายของเรา ถ้าเราไม่พิจารณาความจริงเราจะคิดว่าร่างกายนี้เป็นนิจจังสุขขังอัตตา เราจะคิดว่าร่างกายนี้จะสมบูรณ์แข็งแรงไปเรื่อยๆจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ จะไม่มีวันตายกัน แต่อันนี้มันเป็นอวิชชาเป็นความคิดแบบอวิชชา คิดแบบ ไม่ตรงกับความเป็นจริง ถ้าคิดแบบตรงความเป็นจริงต้องคิดว่าร่างกายนี้จะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆจะต้องแก่ลงไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยวันใดวันหนึ่ง ไม่ช้าก็เร็ว เจ็บมากเจ็บน้อย แล้วในที่สุดมันก็จะต้อง ตายไปด้วยกันทุกคน คิดอย่างนี้แล้วมันก็จะทำให้ปล่อยวางร่างกายได้ ปล่อยวาง ความเจ็บไข้ได้ป่วยได้ ปล่อยวางความตายได้